ครับ ก็เมื่อขบวนขันหมากและผู้รับเรียนเชิญคุณอารักชาติและคุณอาบังออนครับเชิญครับ อานงพันธ์เชิญครับผู้ส่งมอบฮะและผู้รับมอบเรียนเชิญคุณน้าอุทัยคุณน้าจินดารัตน์ครับ เชิญครับ ก็เป็นความร่วมแรงร่วมใจนะฮะของญาติทั้งสองฝ่ายที่ดูสวยงามและสมบูรณ์พร้อมทั้งญาติทุกท่านนะครับได้ เป็นประกอบพิธีการต้อนรับนะครับถือว่าเป็นพิธีการอันสำคัญอีกหนึ่งพิธีการเช่นเดียวกันบ่าวเข้าสู่ยังเรือพิธีจะนำเข้าสู่พิธีเจรจาสู่ขอ เจ้าสาวนะครับอย่างเป็นทางการในวันนี้ครับ เชิญครับเชิญครับและเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ด้านในได้เลยนะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับขออนุญาตที่จะนำเข้าสู่พิธีสู่ขอนะครับในพิธีมงคลสมรสของคู่บ่าวสาวของเราในวันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่สองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ขออนุญาตที่จะนำเข้าสู่พิธีเจรจาสู่นานนะครับเป็นอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนกเต้นพร้อมคุณย่าอรไทยภรรยาครับในส่วนของฝ่ายเจ้าสาวครับได้รับเกียรติจากคุณลุงชัชวาลนะครับข้าราชการบำนาญอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนคำนาแซงครับและคุณต้าวานีภรรยาวันนี้พ่อว่าที่ร้อยตรีดรพิสดารและคุณแม่ปริชาติแสงชาติครับส่วนฝ่ายเจ้าสาวครับเรียนเชิญคุณครูถาวรและคุณครูพรทิพย์ทีปีเนตรครับ
สามีคุณแม่ นั่งนั่งตัวนอกนะคะ มีใครเห็น
ขออนุญาตที่จะนำทุกท่านนะครับเข้าสู่พิธีขอเจ้าสาวให้กับทางเจ้าบ่าวครับเรียนเชิญครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ดังครับดังดัง
มาวันนี้จะมาขอลูกสะใภ้
ดังดังดังได้หมดเลย
ขอหลานสะใภ้เป็นหลานชาย กะ ขอมาเป็นทองแผ่นเดียวกัน ตาคุณยายสิว่าจังได มาขอ
ขออย่างเป็นทางการนะครับคุณย่าครับครับ
ยินดีอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้หลานเขย ที่รูปหล่อแสนดีเบิ่งแล้ว บุคลิกดีนะคะก็ยินดีต้อนรับค่ะ ดีใจจนบอกว่าบอกว่าออกค่ะเพราะได้เตรียมการมาก่อน ดีใจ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 และดีใจค่ะ
ครับตกลงยินดีร่วมเป็นทองเป็นเดียวกันนะครับเสียงปรบมือกำลังใจดังๆให้กับทั้งสองฝ่ายอีกครั้งหนึงครับเอาละครับในลำดับนี้ครับขออนุญาตที่จะให้เจ้าบ่าวนะครับแสดงตัวสักนิดหนึ่งนะครับว่าวันนี้มีความพร้อมแค่ไหนนะครับเรียนเชิญเจ้าบ่าวได้ขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวนะครับเป็นลูกชายอีกหนึ่งคนสำหรับบ้านนี้นะครับวันนี้ถูกนำมาสู่ขออย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ป้าจี้ถอยหลังนิดนึงป้าจี้ขยับนิดนึง ครับซึ่งเจ้าบ่าวจะได้นำพานธูปเทียนแพนะครับกราบไหว้คุณพ่อคุณแม่ของทางฝ่ายเจ้าสาวเนื้อฝากตัวเป็นลูกชายอีกหนึ่งคนนะครับ ซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นพิธีการนะครับ จากคู่สมรสนะครับจากว่าที่เจ้าบ่าวจากว่าที่คู่สมรสจะเป็นคู่สมรสโดยสมบูรณ์นะครับ และเรียนเชิญเจ้าบ่าวนั่งประจำพิธีด้วยเลยนะครับ ทั้งสองฝ่ายตกลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับในลำดับแรกครับจะขออนุญาตเรียนเชิญ คุณปู่สงบและคุณย่าอรไทยได้ยืนขึ้นนะครับเพื่อที่จะเปิดพานสินสอด พานเงินพานทองพานขันหมากนะครับพานแหวนนะครับ เรียนเชิญคุณลุงคุณป้าได้เปิดร่วมกันนะครับ พานที่สองครับ เป็นพานเครื่องทองนะครับ พร้อมเปิดกล่องด้วยเลยนะครับคุณย่าครับ กล่องทองก็ได้ครับ โชว์เป็นสินสอดทองมั่นของเราวันนี้และพานสุดท้ายนะครับในลำดับนี้นะครับซึ่งเป็นองค์ประกอบของพานในพิธีสู่ขอนั่นก็คือมีพานขันหมากนะครับมีพานแหวนนะครับเป็นแหวนมั่นนะครับ ขออนุญาตทีมงานเราได้เก็บภาพ ในช่วงนี้นิดนึงนาสินสอดครับสินสอดทองมั่นทั้งหลายที่ทางเจ้าบ่าวได้นำมาสู่ขอวันนี้เป็นอย่างไรบ้างครับพออกพอใจไหมครับเรียนเชิญครับ เป็นไงครับคุณป้าครับสวยงามพออกพอใจนะฮะคุณลุงครับแหวนสวยไหมครับคุณลุงสวยครับเงินสวยไหมครับคุณลุงครับ สวยหนักแน่นเยอะพอดีไหมฮะ พอดีนะครับ ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับโอเคเสียงปรบมือให้กำลังใจด้วยนะครับสินสอดทองมั่นถูกพิจารณาครบเรียบร้อยเอาละครับเมื่อทั้งสองฝ่ายนะครับพิจารณาสินสอดแล้วนะครับเจ้าบ่าวอยู่ในพิธีแล้วขาดใครครับตอนนี้ ขาดเจ้าสาวนะครับคุณป้าบอกขาดเจ้าสาวขออนุญาตให้ ให้เจ้าบ่าวไปรับเจ้าสาวมาร่วมในพิธีคุณพ่อคุณแม่อนุญาตไหมฮะ คุณครูถาวรคุณครูคุณครูทิพย์ครับ อนุญาตให้เจ้าบ่าวไปรับเจ้าสาวได้ไหมครับอนุญาตสาว เจ้าสาวเราอยู่ไหนนะ จริงๆนะฮะ เชิญครับเจ้าสาวอยู่ไหนและจะตามด้วยเครื่องประดับนะครับซึ่งเป็นเครื่องที่จะช่วยส่งเสริมบารมีผู้ธุรกิจคู่บ่าวสาวนะฮะให้เจริญรุ่งเรืองนะครับและตามด้วยนะครับแหวนนะฮะที่จะใช้ประกอบพิธี สวมแหวนในช่วงของลำดับของพิธีการต่อไปนะครับสำหรับเครื่องโปรยนะครับในพิธีอวยสินสอดหรือที่เราเรียกว่าเครื่องงอกเงยในพิธีมงคลนะครับจะประกอบไปด้วยนะครับเมล็ดถั่วเมล็ดงานะครับกลีบดอกไม้มงคลเครื่องงอกเงยทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นเมล็ดถั่วเมล็ดงานะครับเปรียบเสมือนสิ่งที่นะครับโปรยไปตรงไหนก็เจริญงอกงามตรงนั้นนะครับมีชีวิตตรงนั้นนะครับเกิดขึ้นนะครับมีความเขียวของต้นไม้นะครับมีความอุดมสมบูรณ์นะฮะก็ถ้าโปรยลงไปในเครื่องมงคลนะฮะก็จะทำเป็นสิ่งสวยงาม ส่วนกลีบดอกไม้มงคลนะครับสำหรับพิธีมงคลสมรสก็จะนิยมใช้เป็นกลีบกุหลาบนะฮะเป็นกลีบกุหลาบเพื่อสื่อถึงความรักนะครับเพราะดอกกุหลาบเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของดอกไม้แห่งความรักก็สามารถที่จะนำมา ประกอบในพิธีเหล่านี้ได้รอสักครู่หนึ่งนะฮะตอนนี้ทั้งคู่บ่าวสาวของเราปรบมือดังๆต้อนรับเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเราที่จะร่วมในพิธีเลยนะครับเชิญครับ บ่าวสาวเจ้าสาวนั่งในพิธีเลยครับ
ไหว้แขกข้างนอกก่อนนะคะ โอเคค่ะ เจ้าบ่าวส่งเจ้าสาวนั่งที่ฝั่งแม่เจ้าสาว นั่งพิงโต๊ะไว้นะคะ
ซึ่งในลำดับต่อไปนะครับ
เดี๋ยวเจ้าบ่าวมานี่เลยค่ะเดี๋ยวกี้ช่วยจับให้
จะเป็นลำดับพิธี ที่ นะครับจะขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ คุณลุงคุณป้ารวมถึงคุณปู่คุณย่าทั้งสี่ท่านนะครับได้ยืนขึ้นนิดนึงครับคุณปู่สงบคุณย่าอรไทยครับคุณลุงชัชวาลคุณย่าคุณป้าวานีครับได้ร่วมกันจัดเรียงสินสอด นิดนึงครับจับที่สินสอดนะครับเป็นเกียรติให้กับคู่บ่าวสาวครับเชิญทั้งทั้งสี่ท่านเลยครับ จับจับแต่แต่เป็นพิธีครับจับเงินจับทองใช่ครับ สวยงามครับครับ คุณลุงชัชวาลคุณป้าวานีนั่งลงก่อนครับแล้วก็คุณปู่กับคุณย่า ผู้ที่หนึ่งนะครับสำหรับผู้ที่จะอวยสินสอดโปรยเครื่องงอกเงยอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวเชิญครับ
คุณแม่ยืนเลยนะคะ
ครับลำดับแรกนะครับคุณย่าและคุณปู่ครับคุณปู่สงบครับข้าราชการบำนาญครับอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนกเต้นและคุณย่าอรไทยครับเป็นผู้ใหญ่ทางฝ่ายเจ้าบ่าวขอบพระคุณครับลำดับต่อไปครับเรียนเชิญคุณลุงชัชวาลและคุณป้าวานีครับเชิญครับ
อ่าเด้อห้องเอ้ยเป็นร้อยเท่าพันเท่าเด้อเพิ่มพูนเพิ่มพูน
เจ้าสาวครับ
น้องสาวตามหาคุณครูหน่อยน้องสาวคุณแม่ บอกว่าเตรียมรับ
และ ลำดับสุดท้ายครับเรียนเชิญคุณพ่อว่าที่ร้อยตรีดรพิสดาและคุณแม่ปริชาติแสนชาติครับ เรียบร้อยนะครับขอบพระคุณครับมอบสินสอดครับในลำดับนี้ครับคุณปู่สงบและคุณย่าอรไทยขออนุญาตอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นผู้มัดรวมสินสอดครับเพื่อที่จะส่งมอบให้กับทางฝ่ายเจ้าสาวครับ
นักเรียนค่ะ อาคือละมุมค่ะแบบนี้แหละถูกต้องค่ะ
มัดแน่นๆเลยครับคุณย่าครับยิ่งแน่นเนี่ย ชีวิตคู่ของทั้งคู่ยิ่งจะแน่นหนายิ่งขึ้นนะฮะ อ๋อให้มัดแน่นๆนะครับคุณลุง คุณปู่คุณย่านี่มัดแล้วมัดอีกเลยนะครับ <laughs> ให้แน่นหนาครับ ส่งมอบนะครับคุณลุงชัชวาลคุณป้าวานีเป็นตัวแทนผู้รับมอบครับเชิญครับ ทั้งสี่ท่านครับส่งมอบรับมอบอ่ะทุกท่านครับมองกล้องกลางครับมองกล้องนี้พร้อมกันครับคุณพ่อคุณแม่ชิดเข้าไปได้เลยนะครับ
นะครับหนึ่งสองสามอีกหนึ่งครั้งครับหนึ่งสองสาม
สวยงามมากๆครับรับเรียบร้อยคุณลุงครับหนักไหมครับคุณลุงครับหนักหลาย แล้วส่งต่อให้กับทางคุณแม่เจ้าสาวได้เลยครับคุณแม่ต้องหนักกว่าคุณลุงนะฮะคุณแม่ต้องหนักกว่า ก็นะฮะที่หนักนี้คือเป็นกุศโลบายนะครับนะครับความหนักเนี่ยจะทำให้นะฮะ เจริญงอกงามจะทำให้สินสอดทองมั่นนี้มีความหนักแน่นนะฮะคนส่งคนรับคนนำไปเก็บก็หนักเช่นเดียวกันนะครับ ขอบพระคุณครับเรียบร้อยครับตอนนี้ความยินดีกับคู่บ่าวสาวในวันนี้ครับลำดับต่อไปครับจะนำทุกท่านเข้าสู่พิธีสวมแหวนนะครับซึ่งเราได้เก็บภาพตรงนี้นิดนึงนะฮะก่อนที่จะถือฤกษ์มงคลของเราใช้เวลาอีกประมาณไม่กี่อึดใจเดียวนะครับเอาละครับตอนนี้คุณคีครับหยิบแหวนขึ้นมาได้เลยฮะ อ่าโชว์แหวนด้วยนิดนึงนะฮะดึงเวลานิดนึงอีกสามเวลาแปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีครับมองที่กล้องนะครับทุกท่านมองที่กล้องกลางครับ
ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้นะครับพร้อมรอยยิ้มครับหนึ่งสองสามโอเค
สวยงามมากๆครับประคองมือซ้ายคุณแพตตี้ไว้เลยนะฮะโอเคคุณแพตตี้เอียงมือนิดนึงครับเอียงมือหาช่างภาพนิดนึงโอเคสวยงามทุกท่านครับพร้อมห้าสี่สามสองบรรจงสวมช้าๆนิ้วนางข้างซ้ายนิ้วที่เชื่อมกับหัวใจนะฮะสวมไปยิ้มไปมองหน้ากันไปนะฮะ
มองหน้ากันมองหน้ากันมองหน้ากันยิ้มให้กันคร
มองหน้ากันไปยิ้มกันไปโอเค
ับถามมาก่อนถามมาก่อนมองหน้ากันแล้วยิ้มยิ้มไปก่อน
อ่ายิ้มไว้ครับค้างไว้ฮะ
ยิ้มไว้ยิ้มไว้อย่าเพิ่งยิ้ม
ช่างภาพบอกว่าชอบมุมนี้มากเลยฮะ moment of love ของคู่บ่าวสาวของเรา
ยิ้มยิ้มไปก่อนยิ้มไว้ ดียิ้มไปก่อนขอมองกล้องกลางหน่อยมองกล้องกลางยิ้มไว้หนึ่งสองสามโอเค
อ่ะกล้องกลางอีกหนึ่งกล้องฮะ เรียบร้อยครับเจ้าสาวก็จะได้ขอบคุณเจ้าบ่าวด้วยการไหว้
เพื่อนเจ้าบ่าว
ตรงไหนดีฮะ
กล้อง
อ่ะเราก็ไม่เป็นไรฮะเรามีก่อนนะครับช่างภาพเก็บภาพนิดนึง
คุณแพทย์เงยหน้านิดนึงคุณแพทย์เงยหน้าหน้ามองโอมองโอ
เจ้าสาวเอียงหน้าเข้าหากล้องนิดนึงครับสวยครับ
อ่า ปิดหน้ากันนิดนึงครับโชว์ความสวยนิดนึงจ้า
บิดหน้าขึ้นมาค่ะ
เราไหว้พอเป็นพิธีไม่ได้ไหว้แบบจริงจัง เพราะชีวิตจริงเราจะไม่ใช่คนไหว้บ่
เรียบร้อยเรียบร้อยนะครับช่างภาพภาพสวยแล้วนะโอเคขอบพระคุณครับเชิญพานลำดับต่อไปได้เลยครับเช่นเดียวกันฮะนะครับ เรียบร้อยโอเคประคองมือซ้ายเจ้าบ่าวเช่นเดียวกันนะฮะและก็เตรียมพร้อมสามสองหนึ่งมันจงสวมช้าๆครับนิ้วนางข้างซ้ายเช่นเดียวกัน
ยิ้มอย่างเดียวยิ้ม ยิ้มนะยิ้ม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 มามองหน้ากัน
นิ้วที่เชื่อมไปถึงเส้นเลือดของหัวใจ
มองหน้ากันมองหน้ากันสวยมองหน้ากัน
พร้อมกัน
มองหน้าอ่ะมองกล้องตรงกลางจ้ะมองกล้องตรงกลาง
สวยงามครับตอนนี้คู่บ่าวสาวของเราได้สวมแหวนสมรสเป็นที่เสีร็จสิ้นเป็นที่สมบูรณ์เรียบร้อยคู่บ่าวสาวของเราไหว้ขอบคุณซึ่งกันและกันครับ
โอเค ด
เรียบร้อยครับและนั่งชิดกันเพื่อถ่ายภาพกับญาติผู้ใหญ่ที่มาร่วมพิธีวันนี้ครับขอบคุณนะครับทางคุณลุงคุณป้า คุณย่านะครับคุณพ่อคุณแม่และแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับสำหรับพิธีการสู่ขอพิธีการส่งมอบสินสอดและพิธีสวมแหวนในช่วงนี้เสร็จสิ้นพิธีการเป็นที่เรียบร้อยนะครับช่วงนี้เป็นการถ่ายภาพคู่บ่าวสาวพร้อมกับ
ไปที่มองแขนมองแขนมองแขน มองแขนอีกใช่นั่นแหละ
เอามือที่มีแหวนอยู่ข้างบนใช้ค่ะ
ญาติผู้ใหญ่ที่เป็นตัวแทนในการสู่ขอและเป็นตัวแทน
โอเคครับทุกท่านครับตอนนี้ก็ตรงกลางครับคุณพ่อคุณแม่ครับเท่าแก่ครับตอนนี้ก็ตรงกลางนะครับ
ในการร่วมพิธีแห่งนี้ครับขอบคุณคุณปู่สงบครับข้าราชการบำนาญอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนกเต้งและคุณย่าอรไทยครับ
ครับหนึ่งสองสามอีกหนึ่งครั้งนะครับ